รถเมล์มาแล้วค่ะทุกคนเป็นรถสายประหยัดนะคะ8 บาทเหมาะกับช่วงโควิดอย่างเราก็ประหยัดเงิน ใช่ค่ะ
แต่ถ้าใครมีผัวนะบอกเลยนะกินสับปะรด <laughs> กับแตงโมรับรองว่าไม่ขมคอเชื่อพี่
แซ่บ ดูแบบ ดีมากน้ำตาไหลเลยอะ
อร่อยนี่อร่อยอันนี้อร่อยกำลังดี
Nothing, now it's all gonna be good. Like you know you should. Yeah. Till you've understood. Until you feel it like it's suffocating. Feel the sunlight on your skin.
โอเคทุกคนวันนี้ก็เจอกับพี่ซีแล้วก็พี่ป๊อปปี้อีกแล้วเนาะเดี๋ยวนี้พี่ป๊อปปี้อยู่ไหนเอ่ยอยู่หลังไมค์ใช่ไหม
หลังไมค์ค่ะ
ใช่แต่ก็จะอยู่หน้าไมค์บ้างก็คือครั้งก่อนก็คือเราได้ไปตลาดโบ๊เบ๊เนาะช่วงตี 2แต่แฟนคลับบอกว่าอีดอกพี่เมื่อไหร่จะมาแบบช่วงเช้าบ้างหนูอยากรู้ว่าขายอะไรบ้างวันนี้พี่ก็เลยจัดเลยจ้ะจะไปโบ๊เบ๊กันตอนช่วงเช้าวันนี้พี่ก็เลยอยู่ที่นี่เลย
ที่ไหนคะ
MRT ห้วยขวางค่ะลูกสาว
ห้วยขวางของเราอีกแล้ว
บ้านเราอีกแล้วบ้านเกิดเราไปได้ทุกที่ทุกนอนเนาะโอเคแต่ว่าวันนี้เราก็จะไปลงที่ไหนเอ่ยเราต้องดูแผนที่ก่อนนะเราจะลง เขาบอกว่าให้ลงตรงสถานีสากเอาวัดมังกรเราก็ต้องต่อรถไปตรงวัดมังกรเนาะแต่ต่อรถยังไงไม่รู้นะเราก็ไปดูกันแต่คือก็ต้องลงที่วัดมังกรตรงนี้เลยนี่ที่ลงของเราไปเราก็คือจะไปโบ๊เบ๊กันจะไปดูกันว่าที่น่าจะมีผ้าอะไรขายบ้างเพราะตอนกลางคืนที่จำได้มันจะเป็นเสื้อผ้าราคาส่งแต่ว่าตอนเช้าพี่ไม่รู้ว่าเป็นแบบไหนพี่ก็ไม่เคยไปเหมือนกันตอนเช้าไปตามพี่ไปว่าจะมีอะไรขายบ้าง
ที่ไหน
นี่ค่ะเราก็นั่งรถกันแล้วค่ะสวยๆ ระยะทางก็ไกลมากตอนนี้เนาะเราก็ตัดภาพไปดูบรรยากาศกันไปเนาะ รถเมล์มาแล้วค่ะทุกคนเป็นรถสายประหยัดนะคะ8 บาทเหมาะกับช่วงโควิดอย่างเราต้องประหยัดเงินไปแล้วค่ะทุกคน
ไปค่ะ
ลึกมากเลยทุกคนชอบ ไปโบ๊เบ๊ค่ะ เดี๋ยวถึงบอกด้วยนะคะจำป้ายไม่ได้ ขอบคุณค่ะก็คือเส้นทางเราไม่ค่อยคุ้นเพราะว่าเราไม่เคยไปด้วยรถเมล์ฝั่งนั้นปกติ เนาะไป
แม่สวยมากเลยอ่ะ
จริงเหรอถ่ายรูปสิคะ ว้าย ทุกคนคะเราถึงตลาดแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะว้าย ถึงแล้วเดี๋ยวเราไปยังไงต่อไม่รู้นะทุกคนทางคือหลงนี่ค่ะถึงแล้วรถเมล์ของเรานี่เลย53นี่รถเมล์ใจดีมากอ๋อเป็นตลาดฝั่งตรงข้ามอ๋อนี่ไงสะพานสองฉันมาฝั่งตรงข้ามตอนกลางคืน โอเคทุกคนตอนนี้ก็คือพวกพี่เข้ามาโซนตลาดแล้วแต่ว่าเดี๋ยวพี่พาไปดูข้างในแล้วกันว่าตลาดจะมีอะไรบ้างแต่ว่าดูคร่าวๆตอนนี้ค่อนข้างที่จะเงียบนะแต่ว่าพี่จะเดินโซนนี้ก่อนเดี๋ยวจะไปโซนโบเบ้ใหม่เขาบอกว่ามีคนก็ขายแบบค่อนข้างจะมีร้านเปิดเยอะนะแต่ว่าคนก็ นับคนได้ดอกไม่เกิน5 คนหรอกว่าเยอะตอนนี้คือเงียบมาก
ช่วงนี้เงียบมากเลยคนหายเลย
เงียบเงียบ แต่ว่าร้านก็คือค่อนข้างจะเปิดเยอะนะพี่ว่านะเราไปเดินเข้าไปดูโซนนี้ก่อนเดี๋ยวเราจะไปเข้าโบเบ้
จ้ะ โอเค
ใหม่เลยฝั่งนู้นจะเป็นโซนห้างหน่อยมั้งที่จำไม่ผิด พี่ก็ไม่รู้จะพูดหรือว่าอธิบายอะไรดีจ้ะทุกคนค่ะทุกคนค่ะคือมันเงียบมากเงียบจริงๆเงียบเวอร์วังอลังการร้านเก้าร้านก็เปิดค่อนข้างที่จะเยอะมากเยอะหลายๆร้านแต่คนเดินอ่ะไม่มีเลยจ้ะฉันนึกว่าอยู่ป่าช้าวัดดอน คนเดินมาเนี่ยสวนทางกับพี่ไม่ถึง2 คนน่ะหรือว่าไม่มีเลยด้วยซ้ำบางที่ แต่ร้านส่วนใหญ่ก็ขายเสื้อผ้าก็คล้ายๆกันคลึงๆกันแต่สำหรับพี่ว่าเหมาะกับคนอยู่ช่วงอายุแบบวัยคุณพ่อคุณแม่มากกว่าเนาะ มันจะขายเยอะถ้าของวัยรุ่นมีไหมมันก็มีแต่ว่าก็ไม่ได้เยอะเหมือนของคนสูงอายุหรือว่าของเด็กๆเล็กๆเนาะของขายส่วนใหญ่ราคาก็ไม่ได้แพงมากมีราคาส่งด้วย บรรยากาศตอนนี้พี่ว่าตอนที่พี่มาก็คือน่าเดินแหละคนไม่มีร้อนไปหน่อยแต่ว่าเดินสบายไม่ต้องอึดอัดกับคนอะไรเยอะแยะถ้ามาก็มาหลายคนนะจะได้ไม่เหงา เพราะพี่มากัน2 คนก็คือเหงามากก็คือถ้าไม่มีคุยกัน2 คนก็คือตายอ่ะอีดอกก็คือไม่มีใครคุยเลยโอเคเดี๋ยวพี่ตัดภาพไปดูบรรยากาศคร่าวๆแล้วกันเนาะของฝั่งริมรถไฟเดี๋ยวเราจะไปอีกฝั่งหนึ่งเป็นตลาดใหม่ของเขาแล้วก็เราจะข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นฝั่งห้างเนาะไปกันทุกคน โอเคตอนนี้พี่ก็คือจะพาไปดูศูนย์การค้าใหม่ของโบเบ้กันว่าจะมีอะไรบ้างแต่พี่ก็ไปดูโลคร่าวๆแล้วก็ ไม่ต่างกับโซนเมื่อกี้แต่เราพาไปดูแล้วคนไม่เชื่อแต่เราก็จะไปฝั่งห้างกันเดี๋ยวคือฝั่งห้างนั้นอยู่ฝั่งตรงข้าม
เงียบ เออ
เพราะว่า คนในรถเมล์บอกเรามาเราก็ไม่เชื่อเขาแล้วก็ ดื้อด้านที่จะมาฝั่งนี้
ดูได้
ใช่ครับ แต่ว่าโซนที่ติดริมถนนนะคนค่อนข้างจะเดินเยอะอยู่นะเพราะว่าติดถนนใหญ่ละมั้งเนาะใช่ตอนนี้จะเป็นโซนเงียบๆนี่พี่ว่าน่าจะเน้นแบบ
อืมอืม
ขายส่งมากกว่าน่าจะมีลูกค้าประจำมาซื้อแหละเพราะหน้าร้านก็คือไม่มีคนเลยจริงๆ
ขายส่งมาก ใช่ อืม
ดูถ้าคนไม่เชื่อคือดู พนักงานล้วนๆที่บอกเลย แต่ว่าของขายก็จะเป็นส่งแหละเนาะน่าจะมีลูกค้าประจำมารับเนาะคิดเหมือนพี่ไหมแบบว่า
อืม ใช่
มีพ่อค้าแม่ค้าประจำอยู่แล้วเขามารับไปซื้อขายอยู่แล้วเนาะก็ดูสิเขาจะมัดเป็นถุงอย่างนี้แพ็คแพ็คแพ็ค
ใช่ มันเป็นถุง
เราจะไปดูฝั่งห้างกันแต่ว่า อยู่ตรงไหนยังไม่รู้นะไป ร้อนมากนะลูกเนาะ
อืมร้อนมาก
เมษาเรารีบเดินเดี๋ยวเราจะโดนลิขสิทธิ์เพลง
อ่าดู
ไปค่ะ
ดูแดด
ดูแดดนะคะทุกคน
อืม
คิงมาแดดต้องเข้าไหมคะ inbox ไหมคะ inbox ค่ะ ติ๊กต็อกติ๊กต็อกต้อง
inbox
in ต้องเข้านะ
อ่า อันนี้คือคลองนะคะ
รถ คลองอะไรไม่รู้ไปแยกคลอง
คลองแสนแสบหรือเปล่าไม่ใช่
ไม่ใช่มั้งฝั่งนี้ ไปอันนี้เป็นอีกฝั่งหนึ่ง
อืม
แต่ว่าฝั่งห้างที่ยังไม่รู้อยู่ตรงไหนนะ
เออ
อันนี้คือมาฝั่งนี้ก่อนอันนี้เป็นริมถนนริมถนนเดี๋ยวพี่จะให้ดูแบบภาพคร่าวๆให้ดูว่าไปประมาณไหนแต่ว่าค่อนข้างจะคึกคักกว่าเพราะว่ามันติดถนนใหญ่เนาะ
อืม
คนก็จะเดินคึกคัก
ใช่
ตอนตี 2ไง
อ๋อ
เนี่ยข้างนอกก็จะมีของขายเหมือนตอนตี
เออ
2 เลย
ใช่อยู่หน้าถนนใหญ่เลย
ถนนใหญ่ใช่ก็คือคนจะเดินเยอะกว่าเนาะเพราะว่า
อืม
คนไม่ค่อยอยากเดินซอยหรอกเนี่ย ของขายก็จะเหมือนตอนตี 2แต่ว่าอาจจะแบบราคาส่งไหมพี่ไม่รู้นะเราไม่ได้ไปเช็คราคาเนาะแต่ว่าราคาก็ประมาณนี้ก็คือโอเคอยู่นะสวยอยู่นะ
อืม เออ
ใช่เลิศไปตัดภาพให้ทุกคนดูไปค่ะ ทุกคนคือย่านนี้พี่เห็นแบบเขาขายสับปะรดเยอะมากเลยพี่ก็เลยแบบถามคุณแม่คุณแม่บอกว่าเป็นตลาดขายส่งผลไม้คือสับปะรดคืออยากกินมากนี่กับคุณแม่เลย20 บาท
อืม อ่ะ ร้านนี้เลย
นั่งอยู่ป้ายรถเมล์นะ จำง่ายๆป้ายรถเมล์แต่เราจะไปกินข้าวกันทุกคนแต่
เออ อ่ะ
ขอบคุณค่ะคุณแม่ รสนี่ ถ้าใครมีผัวนะบอกเลยว่ากินสับปะรดเลยว่า
เท่าไหร่แม่
20 บาท
20 บาทถูกมากเลยนะ
คือนึกว่าแพงกว่านี้ตอนแรกน่ะแต่
ใครมีผัวนะบอกเลยนะกินสับปะรด <laughs> กับแตงโม รับรองว่าไม่ขมคอ เชื่อพี่ พี่ลองแล้วไปเลย
เลยนี่
โอเคปะ
สับปะรดกลับเลยนะลูกแตงโมไปรับรองว่าลื่นปื๊ดลื่นปื๊ด
แตงโม ไม่ขมคอเออ
ไป เราขอตัดภาพการรออาหารนิดนึง โอเคทุกคนเราก็ถึงเวลามากินเมนูแล้วหิวมาก ราดน้ำปลาก่อนขั้นแรกต้องน้ำปลานี่
ของอะไรคะ
น้ำปลาทิพรสนะคะ
อ่า
กินราดกับทิพรส
อันนี้เป็นเมนูอะไรคะ
อันนี้จะเป็น คะน้าหมูกรอบ
คะน้าหมูกรอบ
อยากกินมากว่าพอดีไม่ค่อยกินอาหารตามสั่งก็คือ ไม่ค่อยได้กินเลยดูออกกินก่อนนะ
รสชาติเป็นไงบ้างคะอันนี้ก็คืออยู่ข้างทางนะคะถนนเลย
อีกคำหนึ่ง
เออ
ค่อนข้างจะจืดไปนิดนึงมันก็ไม่ค่อยถึงเครื่องอันเนี้ย จริงๆพี่ลองชิมต้มยำต้มยำเนี่ยให้เยอะมาก
ต้มยำ
บอกเลยนี่ กุ้งเน้นๆ
มีกุ้งมีเห็ดมีกุ้งมีครบเลย
ปลาหมึกหยอด มีครบ ต้มยำทะเลเลยปลาหมึกคือแบบทะเลแต่ไม่รู้ราคาเท่าไหร่ไม่รู้นะ ดูโอ้ยเยอะมาก ใช้ช้อนกลางนะแต่ว่าเอาช้อนกลางมาซด
อุ้ย ช้อนกลางช้อนซดเลยเหรอแม่
แซ่บมาก ดูแบบ ซีดมากน้ำตาไหลเลยอะ
อืม
อร่อยนี่อร่อยอันนี้อร่อยกำลังดีเดี๋ยวจะเป็นราดหน้าให้ลูกสาวชิมเนาะไปแต่ข้าวให้ลูกสาว ปุ๊บปุ๊บมาค่ะนี่อยากจะเป็นราดหน้า
อ๋อ ไม่ใช่ราดหน้าแม่ สุกี้แห้งจ้ะ
สุกี้แห้งอ๋อตายแล้ว ดูน่าทานมาก อย่างไรคะ
อร่อย
แซ่บไหม แซ่บเอาลองชิมของคุณแม่บ้าง ลูกจะชิมเป็นคะน้าหมูกรอบนะจ๊ะ นี่ หมูกรอบได้จริงๆ อุ้ยแต่มันขโมยหมูกรอบฉันไปแล้วค่ะทุกคนฉันไม่กินนะนางขโมยหมูกรอบฉันไปแล้ว คือแรงมาก แล้วสดอันนี้ตามน้ำต้มยำของดิฉันอุ้ยร้อนมากต้มยำมันร้อนอยู่ อร่อยต้มยำแบบแซ่บมากชอบมาก อุ้ยมีความเป็นผู้ดีอ่ะเหมือนไปบูลลี่ฉันเบาๆนะ ชุดแบบไปงานศพไว้อะไรใครไม่รู้วันนี้ฉันคืองง
อร่อยอร่อย
แซ่บฉันบอกเลยแซ่บมาทั้งส่วน
แล้วก็เหลืออันนี้
แต่ เหลือสับปะรดอันนี้คือผลไม้เราไว้หลังสุดบำรุงมดลูกหน่อย
อ่า อืม
ไงผู้ชายก็ inbox เหมือนเดิมเนาะผู้ชาย inbox ฝากไว้ให้คิดอีกแล้วแต่แล้วพวกเราขอกินกันก่อนเนาะเดี๋ยวไงเดี๋ยวก็
กินกันก่อน
จะมารีวิวตบท้ายให้ตอนเดินแล้วกัน
เดี๋ยวเราเข้าไปห้างไหมแม่
เข้าไปห้างว่าเราเดินแบบรอบๆบรรยากาศว่ามันจะมีแบบว่าโซนรอบๆอ่ะเนาะเป็นพี่ว่าจะเป็นแบบโซนสี่เหลี่ยมอ่ะโอเคแล้วพวกพี่ขอกินข้าวก่อนไปค่ะ
สะบัดชอ
นี่ก็เป็นเมนูของเราคือผลไม้เป็นสับปะรดบำรุงมดลูกของเราสองคนเนาะ
กินข้าวก็ต้องกินหวาน
กินหวานแต่ว่าจะกินผลไม้ ผู้ชายนะครับเราปลอดภัยนะ เราบอกเลยมาเลยลูกเรามาชิมดีกว่า
อ่า กินเลย
มันดูฉ่ำมากเนาะ
ใช
ดูสีดิ
่
เปรียบไหมว่าสีสดอะมา
อ่า
จิ้มก่อนไม่เอาอะน้ำจิ้มแบบ original เลย
อืม
ฉ่ำมาก รสเนาะ
อร่อยอร่อย
อร่อยมากลูก เดี๋ยวก่อน
น้ำเต็มเต็มแบบว่านุ่ม
เต็มปากนี่คือใส่เกลือแล้วถ้าใส่เกลือแล้วต้องตัดมากเลย อร่อยมาก
อืม
มากินคู่กับแตงโมเนาะร้อนๆเนาะ ได้เลยอ่ะ ไอ้พวกพี่ขอเวลา กินสับปะรดดื่มด่ำบำรุงครรภ์กันก่อน จ้ะนี่ค่ะสับปะรดยั่วๆจ้ะ ดูปากจ้า พวกพี่ก็คือสองคนกินอิ่มแล้วก็คือคิดราคาแล้วไม่แพง180 บาทพี่คิดว่านี่ต้มยำ100ก็คือ
ไม่ใช่100แม่อ๋อเออใช่ร้อยร้อยหนึ่ง
ต้มยำ 100อันนี้อย่างละ40มีไข่ดาวด้วย
เออเออเออ
ดาวนะอาจราคาจะไม่ตรงนี้แต่พี่คิดว่าประมาณนั้นเนาะแต่ว่าต้มยำให้มาเยอะให้กุ้งแบบทะเลมาแบบ
ใช่ใช่
คุ้มอะพูดว่าคุ้มแล้วกัน มาบอกพี่อิ่มเนาะคือราคาคือจับต้องได้มาได้คือร้านก็อยู่ใกล้ๆติดกับเรื่องเซเว่นสังเกตเซเว่นแล้วกันง่ายๆพี่ก็จำชื่อซอยไม่ได้เพราะไม่มีอะไรเขียนเนาะไง
ใช่ อืม
พวกพี่จะไปเดินต่อกันแล้วเพราะอิ่มแล้วเราจะไปในห้างกันแล้วค่ะนี่จะไปแบบโซนเย็นๆมากเพราะร้อนมาก โอเคทุกคนตอนนี้ประมาณอีกโซนที่เป็นโซนในห้างก็บอกว่ามันจะร่วมกับโรงแรมเนาะชื่อโรงแรมว่าวินพาเลทอะไรสักอย่างพี่ไม่แน่ใจเดี๋ยวพี่จะขึ้นภาพพิเศษไปให้แล้วกันเนาะโอเคเราจะดูข้างในกันว่ามีอะไรกันบ้างเดี๋ยวตอนนี้คือ
เออประมาณนั้น อันนี้คือใครคะ
ลูกชายของฉันเอง น้องนั่งเหงาอยู่ก็เลยมานั่งเพื่อนน้องน้องคือเล่นเกมอยู่เล่นเกมเจ้าหญิงแต่งตัว ไปเราไปกันดีกว่า
เฮ้ย <laughs>
เดี๋ยวคุณพ่อเข้ามาโดนด่า
เออ แบบว่าน่า
โซนนี้คือดีเย็นฉ่ำๆทุกคน
เออเย็นฉ่ำ
เลิศเลิศ ดูมีความคึกคะนองคึกคัก
เขาไม่ให้อะไรนะไม่ให้นำอาหารมากิน
น้ำอาหารมากิน
ใช่
แต่โซนนี้ค่อนข้างจะคึกคักเนาะเพราะมีแล้วค่อนข้างจะมีหลายชั้น
อืม
แล้วก็เดินเดินดูไป
แล้วเสื้อผ้าก็คือถูกมากเลยนะเนี่ย
ตัวละ100 ยี่ดอก
แต่ แต่มาช็อปในห้องแอร์อย่างเงี้ยก็คือคุ้มมากเลยนะอันนี้ 50 บาทเนี่ยเป็น
คุ้มนะ ตัวละ 100เฮ้ย
ชุด
นี่มันถูกเนาะ
อื
ฝั่งทางห้างที่พี่มาเดินนะมันมีค่อนข้างจะหลายชั้นและก็กว้างมากร้านค้าเปิดคึกคักมากที่สำคัญคือไม่ร้อนจ้ะบอกเลยคือเดินสบายชุดดงชุดนอนคือปังสวยชุดว่ายน้ำ คือเลิศหมดอ่ะโอเคพี่ก็คือคงไม่ได้พูดบรรยายหมดหรอกแต่พี่ตัดภาพบรรยากาศให้ดูแล้วกันคร่าวๆว่ามันมีอะไรขายบ้างอะไรเป็นอย่างไรแต่พี่บอกเลยว่าสวยปังคือเหมาะแน่นอนสำหรับวัยรุ่นวัยคุณแม่วัยทำงานอะไรเนี้ยคือมาได้ไปทุกคนเลยพาทุกคนไปดูกัน จากที่พวกเราไปเดินกันมาสองคนเมื่อกี้ด้านในก็มีหลายชั้นนะลูกเนาะ
ใช่
ค่อนข้างจะเยอะ
ก็คือเราก็คือเดินยังไม่หมด
หมดเหนื่อยคือพี่ว่ามันค่อนข้างที่จะยาวเนาะเป็นห้างแบบลึกๆเลยอ่ะ
ใช่
มันก็เชิงเหมือนแบบประตูน้ำอะไรอย่างนั้นแหละเนาะมันก็
ใช่
มีของขายมีอะไรแต่ว่าเป็นราคาส่งพี่ว่าเป็นราคาส่งเนาะก็เห็นว่าคนเดินก็เหมือนเดิมมาเงียบ
เหมือนเดิมเงียบ
แต่เสื้อผ้าอะไรขายก็โอเคพี่ว่าเป็นอาจจะเหมาะกับวัยคุณแม่เราสักหน่อยอะไรเงี้ยอาจจะมีวัยรุ่นบ้างปรับปลายแต่ส่วนใหญ่เป็นแบบวัยคุณแม่อะไรเนี่ยพี่เห็นก็คือ
ใช่
โบเบ้วันนี้เราก็ถือว่าเรามาก็ถือว่าโอเคนะโดยภาพรวมก็ใช้ได้อยู่
ตอนนี้
ฮะ
เราก็คือนั่ง นั่งอยู่ที่แบบว่ารอ
รอรถ
รถ
ก็คือร้อนมากนั่งอยู่ด้านหน้านะคะด้านหน้าเลยก็คือเหนื่อยแล้วนั่งกันสวยๆสองคน
แล้วก็หรือว่าขอแบ่งเป็นโซนไหม
ไม่เป็นโซนนะพี่ว่ามัน
เออน่าจะเป็นโซนใช่
มีหลายชั้นนะเราก็เดินไม่หมดเลยอ่ะก็คือเหนื่อยแล้วก็คือเหนื่อยแหละ
ใช่
ไปยังไงเราก็ฝากไว้ด้วยเนาะกับตลาดโบเบ้ของเรานะเป็นนี่จะเป็นตลาดช่วงเช้าอ่ะเนาะถ้ากลางคืนก็ตาม EP ก่อนอันหน้าเนาะนี่จะเป็นตลาดตอนเช้าของเราไงก็ฝากทุกคนด้วยเนาะกับ EP นี้ของเราเนาะกับตลาดโบเบ้ช่วงกลางวันพี่เชื่อว่าถ้าทุกคนได้ดูก็อาจจะไม่มีสาระเนื้อหาอะไรมากมายแต่ว่าก็คือได้เห็นคร่าวๆว่าเขาขายอะไรบ้างอ่ะเนาะว่าเสื้อผ้าอะไรประมาณไหนเนาะไง EP นี้พี่สองคนก็ต้องถึงเวลาต้องไปแล้วเนาะ
ได้แล้ว
โอ๊ยเพิ่งบอกไปว่าการเดินทางก็สะดวกเนาะลงมาเดินมา MRT มาลงที่วัดมังกรแล้วก็ต่อรถเมล์สาย53มาก็มาถึงเลยแป๊บเดียวไม่นานด้วย
วัดมังกร ใช่
พี่รถเมล์ใจดีมากบอกเลยพูดจาใจดีเปิดเพลงมันมาก เนาะ เราไปจริงๆแล้ว EP นี้โอเคว่าจะเจอกัน EP หน้าเราจะไปที่ไหนก็ยังไม่รู้แล้วกันโอเคอุ้ย
ฝากติดตามด้วยนะคะ
ถือเป็นใหญ่มากฝากติดตามด้วยนะทุกคน
แดดมันร้อนก็เลยแบบว่าพูดออกมาเลย
พูดออกมาแดดร้อนมาก
ก็คือ สิวมันสุก
สิวมันสุกเราก็มาถ่ายช่วงเดือนเมษายนดอกเนาะร้อนมากร้อนวันร้อนวังไปเราไปจริงๆแล้วรอบนี้ไปนะทุกคนบ๊ายบายไว้เจอกัน EP หน้านะ